ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ ความคิดสร้างสรรค์ล้ำเลิศของพระเจ้า ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์พระเจ้าผู้ประเสริฐ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอนุญาตให้เราได้รับประโยชน์จากความงดงามทุกอย่างจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับท้องทะเล ผืนป่า ท้องฟ้ากว้างไกล และขอบพระคุณที่เวลานี้พระองค์ให้เราได้พักสงบกับพระผู้สร้างสิ่งทั้งปวงปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้ากล่าวว่า พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานตามชนิดของมัน และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินตามชนิดของมัน แล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนกอินทรีทะยานร่อน ช้างแมมมอธพละกำลังมหาศาล เม่นน้อยขดตัวกลิ้งไป ผีเสื้อเผยตัวออกจากรังไหม พระเจ้าเพิ่งเริ่มต้นงานเอง แมลงตัวน้อยมากมายถูกออกแบบอย่างประณีตเพื่อสร้างชุมชนแอบอยู่ในที่ต่างๆ วาฬสีน้ำเงินตัวมหึมาแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลลึกและยังมีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วมากมาย กระดึบไปมาที่มนุษย์เพิ่งจะค้นพบเมื่อพันปีก่อน พระเจ้าต้องสนุกกับการแต้มสีให้กับต้นไม้อย่างแน่นอน ทรงออกแบบแถบเหลืองดำนุ่มๆและปีกเล็กๆให้กับผึ้ง ความสร้างสรรค์ของพระองค์หลากหลายวิจิตรบรรเจิด ขณะทรงเติมโลกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นด้วยสิ่งมีชีวิตนานาชนิด เป็นเรื่องน่ายินดีที่รู้ว่า พระเจ้าของเราไม่น่าเบื่อ ไม่ซ้ำซาก ไม่หม่นหมอง พระองค์ทรงเป็นศิลปินที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และสร้างสรรค์อย่างไม่มีขีดจำกัด พระองค์ทรงเติมโลกของพระองค์ด้วยความอัศจรรย์อันไม่รู้จบ เพื่อให้เราได้ค้นหาและมีความสุขกับมัน แต่ละอย่างสอนสิ่งใหม่ให้กับเราว่า พระบิดาบนสวรรค์ของเราเปี่ยมไปด้วยพระอัจฉริยภาพอย่างไม่มีใครเสมอเหมือน ลองหลับตาลง คิดถึงสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆมากมายไม่มีที่สิ้นสุด ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา และยกย่องพระองค์ในคืนนี้ เข้ามาแล้วรู้ว่า พระองค์ผู้ไม่มีขีดจำกัดทรงรักที่จะแบ่งปันการสร้างสรรค์ของพระองค์กับคุณ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ฟ้าสวรรค์ โลก และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ล้วนเป็นของพระองค์ เราขอมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์อีกครั้งในคืนนี้ เราอยากให้พระองค์ปั้นเรา และหล่อเราขึ้นมาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์พระบิดา ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหน เราเห็นแต่ฝีพระหัตถ์สร้างสรรค์ของพระองค์ มีความสวยงามอยู่ในอาทิตย์ขึ้นทุกเช้า ทุกกลีบกุหลาบหอม และกระทั่งในเรา เพราะเราเองเป็นผลงานสำคัญจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์ด้วย ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า สดุดีบทที่ห้าสิบ ข้อ สิบถึงสิบเอ็ด กล่าวว่า เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอด เรารู้จักนกแห่งขุนเขาทุกตัว และสัตว์ในท้องทุ่งเป็นของเรา ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ทรงสร้างโลกด้วยพลังแห่งพระดำรัสของพระองค์ และทรงรักษามันไว้ด้วยพระปัญญาของพระองค์ พระองค์แผ่ขยายสวรรค์ ทรงส่งฝน หิมะ และสายฟ้าลงมาจากพระคลังของพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ และเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งทรงสร้างทั้งสิ้น ขอพระคุณที่ทั่วทั้งโลกนี้เต็มไปด้วยพระสิริของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน